อยู่ภูกระดึงค่ะ นี่เขตอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะ ที่จะข้ามเขตไปขอนแก่นค่ะ มามึงบรรยากาศค่ะ นี่ ผานกเขาผานกเขา ความสวยงามที่รังสรรค์ด้วยหมอกและธรรมชาติที่สวยงามค่ะ ตอนนี้ประมาณสองโมงเคิงนะคะ แปดโมงเช้าค่ะ ถ่ายให้ดู ความสวยงามค่ะ ซูมนิดนึงค่ะ เอ่อ แดดบนท้องฟ้าค่ะ สะท้อนลงมาเจอกับต้นไม้อะค่ะ เป็นช่วงแบบ เพิ่งผ่านฝนไปนะคะเมื่อคืน สวยงามทีเดียวค่ะไทยเมืองไทยเมืองแม่ สวยมาก นี่ตอนนี้ก็เป็นแบบ สวยอลังการงานสร้างค่ะ ผานกเขานะคะ บริเวณผานกเขานะคะอำเภอภูกระดึงเลี้ยวขวาเขาไปทางในนี้นะคะ อันนี้เขาจะไปเอ่อ ทางชุมแพนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ อู้ มันสวยมาก สวยจริงๆ สวยจริงๆค่ะ นี่ นี่ค่ะ ว้าว นี่ ไม่พลาดไม่ถ่ายไม่ได้เลยรูปภาพเนี่ย นี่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  สวยอีหลีแม่ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ เลิศยืนหนึ่งค่ะ ยืนหนึ่งผานกเขานะคะ มึงจะละเมฆหมอก สวยงามทีเดียวค่ะ ซูมออกให้มึงเออ ไม่มีอะไรสวยขนาดนี้แล้วนะ แสงแดดสะท้อน เมฆก็ลอย ตรงกลางภูเขานะคะ เป็นอะไรที่แบบ ว้าวว้าวว้าว สวยแบบไม่บอกใครเลยค่ะ โอเคเฮาสิขึ้นเขาแล้วนะคะ แล้วน้องหญิงก็จะขึ้นเขาข้ามแม่น้ำ แม่น้ำน้ำพองตรงนี้นะคะ อันนี้คือแม่น้ำพองค่ะ นี่แม่น้ำพอง แล้วเราจะขึ้นเขา ไปชุมแพกันนะคะ กรุงเทพมหานครกับไปเสน่ห์แล้วค่ะ โอเค นี่ค่ะแม่น้ำพองค่ะ น้ำเป็นสีแดง น้ำเยอะน่ากลัวมาก ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่จังหวัดชุมแพแล้วค่ะ ไปแล้ว เอ๊ะ จังหวัดขอนแก่นเวาพีชไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ